สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้มาทำคลิป EP ที่ 6 นะครับ นี่ก็เป็นคลิปแบบสั้นๆนะครับ การ เสริม epoxy นะครับ ให้เลนส์จากที่หลวมๆไปให้แน่นขึ้นนะครับ ก็ ในกรณีที่ว่า เลนส์แว่นลูกค้าหลวมนะ ก็คือมีวิธีในการ ทำให้แว่นแน่นขึ้นนะฮะ ก็คือ ใช้ epoxy นะครับ แต้มแถวๆขอบของกรอบแว่นนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูเลยนะครับว่าทำยังไงนะ บางครั้งแว่นลูกค้าหลวมนะ หรือว่าช่างประกอบ ไม่แน่นนะ ถ้ามีวิธีการเสริมนะแล้วก็ บางครั้งอาจจะใช้เอ็นนะครับ แต่ว่ากรณีนี้คือ ใช้เป็น epoxy แทนนะ ก็จะทำให้เลนส์แน่นขึ้นนะ ใช้ epoxy แตะเข้าไป แถวกรอบข้างในนะครับ อันนี้จะใช้เฉพาะ กรอบเต็มนะครับ เอา epoxy ใส่ให้รอบเลยนะ ข้างในกรอบนะ ใส่รอบกรอบเลยนะ พอใส่รอบแล้วก็ ขันน็อตนะขันน็อตออกแล้วก็ถึงจะ ใส่เลนนะตอนนี้ใส่ epoxy ให้รอบแล้วนะครับ แล้วก็เอากรอบเข้าใส่เอาเลนเข้าใส่กรอบเลยนะ แล้วก็ขันน็อตไว้นะครับ ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวทิ้งไว้ ให้แห้งนะครับทิ้งไว้สักประมาณ5 นาทีนะครับ5 นาที10 นาทีเดี๋ยวก็แห้งแล้วเราก็ ใช้ น้ำยาเช็ดออกนะ อันนี้จะใช้กาวไม่ได้นะเพราะว่า ถ้าใช้กาวอาจจะ ถ้าโดนเลนหน้าเลนเนี่ยอาจจะไม่ออกนะเช็ดไม่ออกนะ ก็เลยต้องใช้ epoxy แทน นี่เป็น epoxy ที่ว่าเอาไว้ ผสมกันนะครับมีสองมันจะเป็นสองแบบนะผสมกันให้คนให้เท่ากันแล้วก็ถึงจะมา แต้มที่กรอบนะ ก็จะมีความเหนียวเหนียวหนึบๆหน่อยนะ พอแห้งเราก็จะติดแน่นเลยนะ นี่นะครับเสริมข้างเดียวนะข้างนี้นะ ถ้าสมมุติว่าหลวมทั้งสองก็เสริมทั้งสองข้างนะ อันนี้เราทิ้งไว้ กับพัดลมสักระยะแล้วนะครับ ก็น่าจะแห้ง ส่วนหนึ่งแล้วนะ แห้งอย่างนี้แล้วก็เดี๋ยวใช้ น้ำยาเช็ด เอาคราบที่ว่า นี่นะครับ ที่มันติดกับหน้าเลนส์หรือว่าด้านหลังเลนส์ออกนะ เป็นคราบของอีพ็อกซี่นะ เอาเช็ดออกให้หมดนะ เช็ดแล้วก็ยังมีความเงานะครับก็คราบก็จะหายไป น้ำยาเช็ดหน้าแว่นก็จะเป็นน้ำยาเฉพาะนะ สำหรับคลิปนี้ก็ มีประมาณนี้นะ สำหรับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับผมเดี๋ยวมาเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ